ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อหกและทรงตั้งเราให้เป็นอาณาจักรและเป็นพวกปุโรหิตของพระเจ้า พระบิดาของพระองค์ขอพระเกียรติและอานุภาพจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมปัญญาจารย์บทที่แปดข้อสี่เพราะว่าพระดำรัสของกษัตริย์นั้นมีอำนาจและใครจะกราบทูลถามพระองค์ได้ว่าฝ่าพระบาททรงกระทำอะไรเช่นนั้นมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยลงทะเลไปและใจไม่สงสัยแต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้นก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆโยบบทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบแปดท่านตัดสินใจจะทำสิ่งใดสิ่งนั้นจะสำเร็จสมประสงค์และจะมีแสงสว่างส่องทางให้ท่านโรมบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดเพราะว่าถ้าโดยการละเมิดของคนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่โดยคนเดียวนั้นมากยิ่งกว่านั้นคนทั้งหลายที่รับพระกรุณาอันไพบูลย์และรับของประทานคือความชอบธรรมก็จะดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์วิวรณ์บทที่ห้าข้อเก้าถึงข้อสิบและเขาทั้งหลายก็ร้องเพลงบทใหม่ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้สมควรจะได้จะรับม้วนหนังสือและทรงแกะตราหนังสือนั้นออกเพราะพระองค์ถูกปลงพระชนม์และทรงไถ่คนด้วยพระโลหิตเพื่อถวายพระเจ้าคือคนทุกเผ่าทุกภาษาทุกชนชาติและทุกประชาชาติพระองค์ทรงทำให้เขาเป็นอาณาจักรครอบครองบนแผ่นดินโลกค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าสิทธิอำนาจผ่านพระคำนะคะ ในหนังสือวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่หกและทรงตั้งเราให้เป็นอาณาจักรแล้วก็เป็นปุโรหิตของพระเจ้า พระบิดาของพระองค์ ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน เราต้องมีจิตสำนึกหรือการตระหนักรู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เราเป็นลูกของพระเจ้า เรามีพระฉายาของพระเจ้า เราธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เพราะว่าผู้ที่ไม่ธรรมดามาอยู่กับเราก็คือพระเจ้า ถ้าเราคิดได้แบบนี้นะคะ เราจะสามารถที่จะปกครองพูดผีปีศาจ เราขนาบปัญหา ภูเขาปัญหา ภูเขาแห่งโรคภัยไข้เจ็บ ภูเขาที่เป็นปัญหาต่างๆ ออกไปจากเราได้ แม้ว่าเราจะเผชิญกับความยากลำบากแม้ว่าเราจะเผชิญกับภูเขาแห่งปัญหา พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ สถิตอยู่กับเรา ผู้ที่เป็นใหญ่อยู่ในเรา เราจึงปกครองโดยการที่เรารู้ว่าเราเป็นใคร รู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า รู้ว่าเราเป็นผู้มีสิทธิอำนาจ สรรเสริญพระเจ้า เพราะฉะนั้นการที่เรารู้ก็คือการที่เราบังเกิดใหม่ มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเติบโต นะในพระวจนะเติบโตในความรู้ฝ่ายวิญญาณเติบโตในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณเติบโตในเรื่องการต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณ เราเข้าใจเราเป็นธรรมิกชนเราต้องดำเนินชีวิตโดยเราต้องเห็นด้วยกับพระเจ้าตลอดไม่ใช่ว่าเราเชื่อพระเจ้าแต่เราไม่เห็นด้วยกับพระคำ เพราะนั้นคริสเตียนหลายคนสับสนเพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับพระคำเขาไม่เห็นด้วยกับพระเจ้าเขาไม่เห็นด้วยกับพระวจนะ เมื่อพระคำของพระเจ้าสอนเรานะคะเราต้องทราบนะคะว่าเป็นถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราต้องตระหนักเรื่องนี้เราต้องมีจิตสำนึกตระหนักรู้ว่าเราเป็นลูกของใคร แล้วการช่วยเหลือจะมาจากพระเจ้าสิทธิอำนาจที่พระเจ้ามีก็จะไหลเข้ามาในความเชื่อของเราในตัวตนของเรา พระเจ้าชอบเมื่อเราลุกขึ้นในการที่จะใช้สิทธิอำนาจใช้ความเชื่อถ้าเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าแต่เราไม่สนใจพระดำรัสไม่สนใจถ้อยคำของพระเจ้าว่าพระเจ้าตรัสอะไรพูดอะไร นะเราจะไม่เติบโต เมื่อเราไม่เติบโตเราก็ปกครองไม่ได้เราก็ยังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณเราก็ยังเป็นทาส วันนี้เราต้องเข้าใจแล้วก็เติบโตในการเป็นบุตรของพระเจ้าในการเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณในการที่จะต่อสู้กับบาปก็ได้ต่อสู้กับมารก็ได้ต่อสู้กับวิญญาณชั่วที่อยู่ในย่านอากาศก็ได้ เพราะเราเป็นคนที่ถือกรรมสิทธิ์เพราะเราเป็นคนที่เชื่อพระคำเชื่อในเรื่องสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเรา ทำไมเรากล้าขับผี ทำไมเรากล้าอธิษฐานเผื่อคนเจ็บป่วย แต่ก่อนเราไม่กล้านะคะ เพราะว่าเราไม่มีอำนาจ แต่เมื่อเรารู้จักกับพระเจ้า เราต้องค้นหาตัวเองให้เจอนะคะต้องรู้ด้วยว่าพระเจ้าประทานของประทานอะไรให้กับเราเมื่อเราทราบเราก็จงไปพัฒนาให้มันโดดเด่นให้มันเชี่ยวชาญให้มันชำนาญการเราก็ใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อพระราชกิจของพระเจ้าไม่ใช่เราไปใช้เพื่อตัวเองไปโอ้อวดว่าเรามีของประทานไปโอ้อวดเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเป็นผู้ประทานไม่ใช่เป็นของเราแต่ทุกสิ่งมาจากพระเจ้าเราใช้ของประทานเราดำเนินชีวิตการเป็นลูกของพระเจ้าโดยการที่เราสำนึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระเจ้าระลึกถึงพระคุณของพระเจ้านั่นเองเพราะว่าในสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าเป็นผู้ประทานพระเจ้าเป็นผู้ประทานแม้แต่ชีวิตของพระองค์พระองค์ก็ประทานให้กับเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะรักพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าที่เราทุ่มเทเราก็ให้เกียรติพระเจ้าก็เพราะเรารู้ว่าพระเจ้านั่นแหละนะคะทุ่มเทก่อนพระเจ้าจ่ายราคาก่อนพระเจ้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเราจะเป็น ลูกที่กลับคืนดีเข้าบ้านได้มีความสัมพันธ์กับพระบิดามีสิทธิอำนาจสิ่งที่สูญเสียไปสิทธิอำนาจที่มารซาตานแย่งไปลิบเอาไปหรือว่าที่มารซาตานมาปล้นไปตั้งแต่ในสวนเอเดนนั้นน่ะนะคะ ก็จะกลับมาหาคนที่เข้าใจบทบาทและเข้าใจคำว่าลูกเข้าใจคำว่าธรรมิกชนเข้าใจคำว่าเราปกครองนะคะโลกใบนี้ร่วมกับพระเจ้า ถ้าเราเชื่อแบบนี้ก็เราก็เป็นคนหนึ่งที่จะกล้าขับผี เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่กล้าที่จะสั่งปัญหาสั่งผีให้ไปลงในทะเล <laughs> เราคนอยู่ใกล้ทะเลแล้วก็ต้องสั่งให้มันออกไปคำว่าทะเลก็คือไม่มีใครอยู่ในทะเลนะคะเราต้องเข้าใจความหมายในฝ่ายวิญญาณว่าไปที่ที่ไม่มีเราผีกับเรามันต้องอยู่คนละที่ไม่ควรจะให้มาอยู่กับเราไม่ควรจะไม่อยู่ที่บ้านเรา หรืออยู่ในการงานของเราครอบครัวของเรานี่คือการปกครองแบบลูกของพระเจ้าแบบสิทธิอำนาจทำไมเราปกครองด้วยสิทธิอำนาจทำไมเรากล้าก็เพราะเราเชื่อพระคำพระคำของพระเจ้าเป็นมรดกของเราพระคำของพระเจ้าทำให้เรากล้าหาญพระคำของพระเจ้าทำให้เราเป็นคนกล้าขับผี ถ้าเราไม่เชื่อพระคำถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าถ้าเราไม่ใส่ใจสนใจพระวจนะเลยเราก็ไม่สามารถที่จะไปทำสิ่งเหล่านั้นได้ หลายคนนะคะที่เขาสับสนทุกวันนี้เพราะว่าไม่มีพระคำ ไม่เชื่อพระคำเราไปเชื่อสิ่งอื่นเราไปเชื่อคนนั้นพูดเราไปเชื่อคนนี้พูดเราก็ไปเชื่อความสามารถของเราเองเราก็ไปเชื่อวิถีของโลกต่างๆนานานะคะแต่วันนี้ขอให้เรารู้ว่าสิทธิอำนาจมาจากพระคำถ้าเราไม่มีพระคำนะคะเราก็จะกล้าขับผีหรือ จะกล้าวางมือรักษาโรคหรือ บางทีเราไปท่องแต่ความเจ็บปวดใครว่าเรานี่เราก็จำได้ ไม่เคยอภัยดำเนินชีวิตด้วยความเจ็บปวดความขมขื่น วันนี้เอาใหม่นะคะเราจะปฏิเสธความเจ็บปวดเราจะปฏิเสธคำพูดของคนคำโกหกของมารเราจะรับถ้อยคำเอาพระคำไปท่องเอาพระคำไปเชื่อเอาพระคำไปปกครองปกครองผีก็ได้ปกครองหลายสิ่งหลายอย่างที่มารซาตานปลุกปั่นเข้ามาที่จะรบกวนเราเราสามารถที่จะมีพระคำอยู่ในชีวิตของเราสะสมพระดำรัสแล้วก็เชื่อพระคำด้วยแล้วก็พูดออกมาเพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่โดยการเห็นด้วยกับพระวจนะ เราถึงจะปกครองผีได้เราถึงจะใช้สิทธิอำนาจได้อย่างชัดเจนถ้าเราเป็นคนที่ต่อต้านหรือว่าเป็นคนขัดแย้งไม่เห็นด้วยกับพระวจนะไม่สนใจถ้อยคำของพระเจ้าไม่ใส่ใจอ่านขอไปทีฟังขอไปทีไม่เชื่อตามด้วยซ้ำบางทีบางคนยังมาวิเคราะห์พระคำทำไมกล้าฉันไม่กล้านะคะได้ยินได้ฟังมาบางทีฉันไม่เข้าใจ ฉันแค่สรุปให้ตัวเองว่าฟังไว้ก่อนเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่สิ่งที่พระเจ้าพูดจะไม่โกหกแล้วก็จะเป็นเรื่องจริงเสมอ จะยำเกรงพระเจ้าแค่แต่ได้ยินเสียงแค่แต่พระเจ้าพูดสมองเราไม่ได้คิดตามหรือเชื่อไม่ถึงแต่ฉันก็ต้องยอมจำนนการเชื่อฟังกับการยอมจำนนมันคนละอย่างการยอมจำนนก็คือเราไม่เข้าใจแต่เรายอมเพราะว่าเรารู้ว่าใครพูดนะคะถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าพูดเราจะเชื่อใจพระเจ้าเลยเราจะรับเอาเลย ไม่ใช่ใครพูดก็ได้แต่พระคำของพระเจ้านี่คือพระเจ้าพูด เราจึงหนุนใจหลายคนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปรับการปลดปล่อยแล้วปลดปล่อยอีกเราต้องเป็นคนที่จะไปปลดปล่อยเพราะเรารู้ว่าพระคำของพระเจ้าเป็นจริงเราต้องเชื่อเอา เราเป็นลูกของพระเจ้าทุกคนเราเป็นคนที่จะต้องให้เกียรติพระคำใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ให้เกียรติพระคำไม่ยำเกรงพระเจ้าไม่ได้รักพระเจ้าขนาดพระคำพระเจ้าเขายังกล้าต่อสู้แล้วเราล่ะเราจะไปสอนอะไรเขาได้ ขนาดพระคำพระเจ้าพูดเขายังเฉยเขายังภาษาอีสานบอกว่ามึน เขาก็ยังแข็งกระด้างอยู่ฉันว่าไปไกลแล้วคนคนนั้นต้องพระเจ้าเองเขาต้องเจอพระเจ้าเองเราไม่สามารถที่จะไปแนะนำอะไรใครได้ถ้าคนเหล่านั้นไม่ได้ให้เกียรติพระคำ ถ้าใครก็แล้วแต่นะคะได้ยินพระคำเหมือนอิสยาห์หกสิบหกข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะคะที่บอกว่าพอเราได้ยินพระคำของพระเจ้าคนนั้นตัวสั่นยำเกรงให้เกียรติเห็นไหมกษัตริย์ตรัสนี่คนที่อยู่ภายใต้การปกครองของประเทศนั้นต้องให้เกียรติ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้เกียรติยิ่งกว่านั้นพระเจ้าของเราเป็นผู้สร้างโลกสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเราได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าทำไมเรากล้าเถียงทำไมเรากล้าต่อต้านทำไมเรากล้าไม่เห็นด้วย เราต้องกล้าเห็นด้วยพระคำของพระเจ้านี่แหละผดุงโลกไว้ หลายคนบอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่เวลาดำเนินชีวิตพระคำของพระเจ้ามาถึงเราเราบอกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวฉันทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนวันนี้เราต้องกลับใจใหม่ต้องใช้คำนี้เราต้องเป็นคนเห็นด้วยกับพระคำเรามีชีวิตอยู่โลกใบนี้เมื่อเรากลับใจใหม่เมื่อเราบังเกิดใหม่เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องดำเนินชีวิตโดยการเชื่อพระคำ เอเมนโดยการที่เห็นด้วยกับพระวจนะ เราไม่เห็นด้วยกับพระวจนะเรากำลังเป็นลูกที่ขัดแย้งกับพ่อ เรากำลังมีปัญหากับพระเจ้าเพราะฉะนั้นหนังสือโยบบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็บอกกับเราใครที่สะสมพระดำรัสของพระเจ้าจะทำให้เขามั่นคงแล้วก็คนที่ฟังพระดำรัสของพระเจ้านะคืนดีกับพระเจ้าสิ่งดีจะไหลเข้ามา ถ้าเราฟังพระวจนะทำตามพระวจนะเห็นด้วยกับพระวจนะ สิ่งดีๆจะไหลเข้ามาแม้ว่าคุณยังไม่ได้ทำอะไร ให้เรามีความเชื่อแม้แต่เรามีสิ่งดีๆอยู่ถ้าเราไม่เห็นด้วยกับพระวจนะ สิ่งดีอยู่แล้วมันก็จะไม่ดีมันจะเป็นคำสาปแช่งมันจะเป็นสิ่งที่ถูกสาปไปเลย เราเห็นไหมโลกใบนี้พระเจ้าสร้างมาดีนักแต่มนุษย์นะคะไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้ามาปกครองโลกใบนี้สิ่งดีๆมันก็เสื่อมเสื่อมแล้วก็เสื่อม อย่าว่าแต่โรคระบาดภัยพิบัติหรือว่าสงครามทุกวันนี้คนก็เสื่อมจากความรักของพระเจ้า ความเสื่อมถอย ความรักก็เยือกเย็นลง ชีวิตของเราก็ไม่ได้รักพระเจ้าเหมือนเดิม ความเชื่อของเราก็ถดถอย ความเชื่อของเราก็เสื่อมถอย นี่คือยุคสุดท้ายนะคะ ให้เราระมัดระวัง ที่เราจะต้องรักษาจุดยืนรักษาความเชื่อของเรา รักษาพระวจนะคำของพระเจ้าที่อยู่ในวิญญาณของเรา ดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ต้องเผชิญกับปัญหาเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เราจะไม่กลัวเพราะว่าเรามีพระวจนะ เรามีสิทธิอำนาจผ่านพระคำเราเชื่อพระคำ พระเจ้าให้พระวจนะคำของพระเจ้ามาเพื่อเราจะต่อสู้และทำสงครามฝ่ายวิญญาณ เพื่อเราจะปกครองผี เพื่อเราจะขับผี เพื่อเราจะทำลายอิทธิพลอำนาจแห่งความมืด ไม่มีที่ใดที่มีอำนาจเท่ากับลูกของพระเจ้า ถ้าลูกตระหนักแล้วก็มีความเชื่อที่ถูกต้องตามพระวจนะเห็นด้วยกับพระวจนะ เราต้องฝึกฝนการที่เราดำเนินชีวิตปกครองผีมารซาตาน โดยเชื่อพระคำ เราเป็นปุโรหิตของพระเจ้าเป็นตัวแทนของพระเจ้าเป็นทูตของพระเจ้า เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าลืมเรามีสิทธิอำนาจ เราจะใช้สิทธิอำนาจเมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเรามีพระวจนะคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา พระคำของพระเจ้าเป็นอำนาจนะที่พระเจ้าให้กับเราในการปกครอง เราเป็นลูกของกษัตริย์ในอาณาจักรสวรรค์ ปัญญาจารย์บทที่แปดข้อสี่เพราะว่าพระดำรัสของกษัตริย์นั้นมีอำนาจ พระเจ้าของเรานะคะเป็นพระเจ้าที่ปกครองโลกไปอย่างนี้ ทั้งสวรรค์และแผ่นดินโลกกษัตริย์เหนือกษัตริย์ ปกครอง ครอบครองอาณาจักรนี้ ใครก็แล้วแต่ที่เห็นด้วยกับพระวจนะ เรากำลังดำเนินชีวิตเป็นลูกของกษัตริย์ นั่นคือฤทธิ์อำนาจที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราเชื่อว่าพระคำของพระเจ้านั้นเป็นถ้อยคำที่ยิ่งใหญ่ เป็นถ้อยคำผู้มีอำนาจ เป็นถ้อยคำของพระเจ้า ฤทธิ์อำนาจที่อยู่ในพระเจ้าจะทำงานผ่านพระคำ และถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า เมื่อเราพูดถ้อยคำของพระเจ้าออกมา มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นเขาเชื่อพระคำไหม ถ้าเขาเชื่อหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเกิดขึ้น แม้แต่สิ่งที่ไม่ดีบางทีเราดำเนินชีวิตคิดผิดพูดผิดเลือกผิดตัดสินใจผิด เวลาเราเผลอก็มี ถึงกระนั้นพระเจ้าบอกว่าให้เราหักล้างได้ พูดหักล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป ลบล้าง หักล้าง ล้มล้าง ในหนังสือเยเรมีย์บทที่หนึ่งข้อที่สิบบอกกับเรา ใครทำได้ เราที่เชื่อในพระเจ้า เราที่มีพระวิญญาณของพระเจ้า เราที่เป็นลูกของพระเจ้า นี่คือชีวิตที่ไม่ธรรมดา เมื่อเรารู้จักกับพระเจ้า การตายของคริสเตียนก็ไม่ใช่ธรรมดา เพราะเราจะได้ไปอยู่สวรรค์ เป็นพระพรทั้งขณะที่มีชีวิตอยู่และขณะที่จากโลกนี้ไปเพราะฉะนั้นเราจึงไม่กลัวสิ่งใดเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ปกครองทั้งโลกนี้ ทั้งโลกฝ่ายวิญญาณทั้งสวรรค์วันนี้ท้าทายให้เราตัดสินใจที่จะวางชีวิตไว้กับพระเจ้าวางใจในพระเจ้าจะอย่าไปคิดถึงปัญหาก่อนบางคนปัญหายังไม่เกิดขึ้นเอามาบวกทั้งทบต้นทบดอกแล้วคุณจะไม่คิดมากได้ยังไง คิดถึงอดีตด้วยคิดถึงปัจจุบันด้วยแล้วก็อนาคตยังไม่เกิดขึ้นยังเอาไปคิดบวกกันอีกนะแทนที่เราจะคิดเรื่องปัจจุบันแล้วก็ดำเนินชีวิตรับผิดชอบนะคะ ชีวิตของเราให้ดีที่สุด แล้วก็มอบชีวิตไว้กับพระเจ้า นะคะเราก็จะสามารถที่จะไม่เครียดไม่กลัวไม่กระวนกระวาย บางครั้งนะคะ เราพูดกับคนที่เขาคิดมากกระวนกระวายปัญหายังไม่เกิดตัวเขาเองอยู่ไม่สุขแล้ว อันนี้ก็เป็นคนสร้างปัญหาเองผ่านความคิดที่กระวนกระวาย วันนี้เราต้องวางใจพระเจ้าเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของเราในการเดินในการพูดในการอธิษฐานในการเชื่อพระเจ้าเนี่ยเราต้องมีพระวจนะในการปกครองในการดำเนินชีวิตปกครองผีปกครองปัญหาปกครองสารพัดอย่าให้สิ่งเหล่านั้นกดขี่ข่มเหงเรา อย่าให้ทรัพย์สิริคารกดขี่ข่มเหงเราอย่าให้บางสิ่งบางอย่างมาบงการชีวิตของเราเราต้องบงการชีวิตของเราโดยพระคำ ให้พระคำของพระเจ้าปกครองเราถ้าเราเชื่อแบบนี้เรื่องอัศจรรย์จะเกิดขึ้น เรื่องเหนือธรรมชาติจะเกิดขึ้นนี่คือหลายครั้งเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราดำเนินชีวิตเหนือธรรมชาติจะเหนือได้ไม่ได้ก็คือเราจะต้องมีแนวความคิดที่สอดคล้องเห็นด้วยกับพระวจนะเชื่อพระวจนะคิดตามพระวจนะแล้วก็ยอมจำนนต่อถ้อยคำของพระเจ้าพระเจ้าบอกอะไรแม้ว่าเรายังไปไม่ถึงเชื่อไม่ถึงเราไม่ต้องไปต่อต้าน หลายคนนะคะไม่ได้เห็นประสบการณ์การหายโรคไม่เห็นประสบการณ์ที่พระเจ้าทำบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติเราก็ไม่เชื่อเราก็บอกไม่มีหรอกไม่เชื่อเรื่องของประทานไม่เชื่อเรื่องของประทานนั้นของประทานนี้เรากล้าไปปฏิเสธพระคำของพระเจ้าหรือ พระเจ้าทรงพระชนอยู่ไม่ใช่แต่ยุคโน้นยุคนี้พระเจ้าก็ยังทำงานอยู่หลายคนบอกว่ายุคนี้ของประทานไม่มีของประทานนั้นมีของประทานนี้ไม่มีพระเจ้าเป็นพระเจ้าเหมือนเดิมวันนี้วานนี้สืบไปเป็นนิจ พระเจ้ายังอยู่ เราไม่ได้นับถือศาสนานะคะที่จะมาสังคายนาเปลี่ยนแปลงพระคำของพระเจ้าตามยุคตามสมัยพระวิญญาณยังปกครองโลกใบนี้อยู่ ตั้งแต่สร้างโลกจนเท่าทุกวันนี้ เอเมนเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้น้ำหนักกับพระวจนะ ถ้อยคำของพระเจ้าเท่านั้นมีอำนาจแล้วก็มีสิทธิอำนาจ หลายคนก็ท่องหลายคนก็อ่านบอกว่าพระดำรัสของพระเจ้าผดุงโลกไว้ ทุกสิ่งจะสูญสิ้นไปแต่พระคำของพระเจ้าจะไม่มีวันเสื่อมสลาย ก็ขอให้เป็นตามนั้น ขอให้เราเชื่อตามนั้นยังไงก็เป็นตามนั้นอยู่แล้วแต่ขอให้เราเชื่อตามนั้นตามที่พระเจ้าตรัสเราก็จะเห็นว่าชีวิตของเราก็เป็นชีวิตที่แม้ว่าเจออุปสรรคปัญหาฉันชอบท่านอัครทูตเปาโลท่านพูดบอกว่าแม้แต่เจอปัญหากระดุกกระดิกก็ไม่ไหวแต่ก็ไม่ตาย ขอให้เราที่จะเป็นมนุษย์นิรันดร์ เมื่อพระเจ้าอยู่กับเราเราสามารถที่เผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังเราเพราะว่าพระเจ้าปกครองเราพระคำของพระเจ้าปกครองใจปกครองความคิดปกครองวิญญาณของเรา พระองค์อยู่เหนือชีวิตของเราทุกส่วนสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านี่คือพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงเป็นผู้กระทำให้เราเป็นลูกนะคะที่มีสิทธิอำนาจเหมือนพ่อ เราอยู่ใกล้ใคร เราก็จะเป็นเหมือนคนนั้นแต่ไม่ได้เป็นคนนั้น เหมือนนะคะเราอยู่ใกล้พระเจ้าไหมเราอินไปกับถ้อยคำของพระเจ้าไหม เราเชื่อสิ่งที่พระเจ้าตรัสไหม แม้ว่าเราเจอปัญหาอยู่ เมื่อวานฉันก็อธิษฐานเผื่อบางคนที่หนักแต่ฉันก็บอกว่าเชื่อเอานะ รับเอา แล้วคุณก็จะรับการปลดปล่อยแล้วก็อธิษฐาน <laughs> ตามนั้นแหละตามที่พระเจ้าบอกฉันแหละฉันก็อธิษฐานถ้าคนมาเห็นเขาก็จะตลกเลยโอ้ย คนเขาจะตายอยู่แล้วจะไปสั่งให้เขาฟื้นจะไปสั่งให้เขามีชีวิต หมอก็ยังบอกว่าไม่รอดก็หลายคนนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาฉันก็ไปสัมภาษณ์ถ้าเขาเชื่อเห็นด้วยกับสิ่งที่ฉันพูดถ้อยคำของพระเจ้าเขาจะได้รับฉันแปลกช่วงพักฉันก็เดินเดินไปหาพี่น้องคนหนึ่งฉันก็ไปสวัสดีเออมาใหม่เลยคะไม่ไม่หนูมาอาทิตย์ที่ผ่านมา <laughs> อาทิตย์ที่ที่ผ่านมานะ อาทิตย์ไหนอะอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละจริงเหรอเพราะว่าหน้าตาเขาเปลี่ยนคนละคน หนูดีขึ้นอ๋อเพราะว่าเขาได้รับการอธิษฐานเผื่อฉันเป็นคนวางมือให้กับเขาฉันยังจำไม่ได้เลยเขาบอกว่าเขาไปพบหมอหมอบอกว่าเขาเป็นมะเร็งอาการเจ็บอาการปวดอาการทุกข์ทรมานมันอยู่กับเขาตลอด เมื่อเขามาโบสถ์เราได้รับการวางมือเขาบอกว่าสิ่งเหล่านั้นมันหายไป ไม่ปวดไม่ทรมาน มันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีคุณลุงคนหนึ่งเมื่อก่อนเขาอยู่ที่บ้านไปไหนมาไหนไม่ได้เดินไม่ได้แต่เมื่อมีพี่น้องของเราไปประกาศเราก็พามาโบสถ์เดี๋ยวนี้เดินได้ เดี๋ยวนี้เดินได้เป็นปกติเราก็บอกว่ามันถ้าไม่เชื่อมันก็ไม่ใช่นะมันเห็นไหมเมื่อก่อนผมเดินไม่ได้เมื่อวานเขาก็มาที่ที่โบสถ์เก่านะคะฉันก็นั่งคุยด้วยเราก็สัมภาษณ์ พระเจ้ามีจริง เชื่อใหม่นะเพราะฉะนั้นความเชื่อของเราต้องสอดคล้องกับพระวจนะแล้วทุกสิ่งก็เป็นไปได้ตามพระวจนะสิ่งที่ไม่มีก็มีขึ้นเราเรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้นได้เพราะเราเชื่อตามพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเป็นชีวิตพระคำของพระเจ้าเป็นความจริงพระคำของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชมีสิทธิอำนาจเมื่อเราเชื่อพระคำของพระเจ้าเราจึงมีสิทธิอำนาจไม่ใช่อำนาจของเราแต่เป็นอำนาจที่พระเจ้าตรัสไว้แล้ว ถ้อยคำของพระเจ้าที่มีการเจิมเพราะฉะนั้นเราเชื่อเรามีการเจิมด้วยเราเป็นลูกของพระเจ้าจงปฏิเสธชีวิตที่ธรรมดา ขอให้เราที่จะรู้ว่าคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเพราะพระเจ้าอยู่กับเราเราไม่ใช่ผู้วิเศษแต่พระเจ้าวิเศษการที่เราใช้ของประทานการที่เราใช้สิทธิอำนาจเพราะพระเจ้าสั่งเรา ในลูกาบทที่สิบข้อที่สิบเก้าก็บอกเราเราสามารถที่จะเหยียบงูร้ายแมงป่องมีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูวันนี้ถ้าใครยังไม่ใช้สิทธิอำนาจลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจและเชื่อพระคำเชื่อสิ่งที่พระเจ้าตรัส ไม่ใช่เชื่อสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะถ้าไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะกล้าขับผีไม่กล้าที่จะวางมือรักษาโรคเราทำส่วนของเราเต็มที่ถ้ายังไม่ถึงเวลาตายยังไงก็ไม่ตายพระเจ้าจะให้เขามีชีวิตอยู่เพื่อจะเป็นพยานฝ่ายพระเยซูคริสต์ ปัญหาที่ประเดประดังเข้ามาเราต้องใช้สิทธิอำนาจเราอย่าไปนั่งโศกเศร้าต้องลุกขึ้นอธิษฐานลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจเชื่อพระคำพระคำของพระเจ้าตรัสอย่างไรก็เป็นแบบนั้น ฮาเลลูยาพระเจ้าบอกว่าพระเยซูชนะเราต้องชนะ เราต้องเชื่อหัวปลักหัวปลำเชื่อพระคำ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะสิ่งที่เราเชื่อคือพระวจนะและเราจะพูดพระวจนะเราจะใช้สิทธิอำนาจตามพระวจนะที่พระเจ้าได้ทรงตรัสกับเราขอพระวจนะคำของพระเจ้าองค์เจ้าค่ะที่อยู่ในใจอยู่ในปากอยู่ในวิญญาณอยู่ในชีวิตของเราเมื่อเราพูดออกมาสิ่งเหล่านั้นจะลิขิตชีวิตของเราสิ่งเหล่านั้นจะเป็นจริงสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าอวยพรพี่น้องของข้าพระองค์ที่จะมีความเชื่อที่ถูกต้องเชื่อพระวจนะความเชื่อที่เชื่อด้วยใจรับด้วยปาก สิ่งที่เราเชื่อเราเป่าประกาศออกมาเป็นกฤษฎีกาที่พระเจ้าจะยอมรับ เป็นสิ่งที่พระเจ้าโอ้พระองค์จะยอมรับสิ่งที่พระเจ้าตรัสสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นจะปรากฏขึ้นสิ่งเหล่านั้นจะมีอำนาจสิ่งเหล่านั้นจะโอ้พระองค์จะค่ะทำให้เราได้เห็นการครอบครองของพระเจ้าการปกครองของพระเจ้าผ่านพระคำที่เราพูดออกมามีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจในปากของเรามีอำนาจในลิ้นของเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงเป็นผู้ประทานให้กับเราเมื่อเราเชื่อและทำตามพระวจนะเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจะได้เห็นสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราพูดมันจะปรากฏขึ้นขอพระเจ้าเจิมลูกของพระเจ้าทุกคนให้รู้บทบาทรู้หน้าที่รู้พระองค์เจ้าค่ะให้เราตระหนักเรื่องนี้ให้เรามีชีวิตพระองค์เจ้าค่ะที่เชื่อในพระคำเชื่อเรื่องฤทธิเดชเชื่อเรื่องพระคำเชื่อเรื่องโอพระคำของพระเจ้าตรัสทุกถ้อยคำเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้าอวยพรค่ะ
เมนพระเจ้าอวยพรสวัสดีผู้เผยด้วยค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรอัครทูตผู้เผยและทุกคนนะคะ ขอพระเจ้าทรงเจิมทุกคนค่ะ ชาโลม เจ้าเดิมค่ะ